นะคะคือรุ่น Honda City นะคะ รุ่น อี เอ็กซ์ ปี สองศูนย์สองสาม นะคะ สีบรอนซ์เกียร์ออโต้นะคะ
ค่ะ
อ่าประกันชั้นหนึ่งนะคะครอบคลุมอีกสามเดือนนะคะแล้วก็มีเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะคะสี่เส้นมีทำสีกันชนแล้วก็มีในเรื่องของเอ่อการตรวจสุขภาพรถมาให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะคุณลูกค้าสนใจไหมคะ
ราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ราคาที่ดิฉันตั้งไว้นะคะสองแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะแต่ทางศูนย์ตีมาให้สองแสนห้านะคะคุณลูกค้า
คือเออเราอยากได้รถรถที่มันราคาแบบว่าราคาน้อยกว่านี้อะค่ะมีรถคันไหนเสนอไหมคะพอดีว่ารถที่คุณต้องการเสนออะค่ะมันราคาสูงเกินไปอะค่ะ
มีรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะคะลูกค้าลูกค้าสามารถดูรถก่อนได้นะคะ
โอเคค่ะคือตอนนี้นะคะรถทางสองแสนเจ็ดอะค่ะรู้สึกว่ามันราคามากเกินไปนะคะทางเราขอเจรจาเป็นประมาณสองแสนห้าได้ไหมคะโดยที่แบบว่าอาจจะตัดฟังก์ชันรถออกไปอะค่ะมี
อืม สองแสนห้าหรอคะคุณลูกค้าดูสภาพรถยนต์หรือยังคะคุณลูกค้า
ดิฉันดูมาบ้างแล้วค่ะจากที่แบบว่าดูทำโฆษณาหรือดูอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่รู้สึกว่าราคาสองแสนห้าเนี่ยมันเยอะเกินไปอะค่ะทางเอ้ยสองแสนเจ็ดเยอะเกินไปค่ะถ้าเราขอประมาณประมาณสักสองแสนห้าหรือต่ำกว่านี้ได้ไหมคะ
คุณลูกค้าดูในเรื่องของตำหนิของรถมาบ้างไหมคะ
ดูบ้างค่ะหรือว่าคุณมีอะไรจะแนะนำไหมคะ
รถที่ดิฉันค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะคือระระยะทางเลขกิโลไมล์ของรถที่ดิฉันจะนำเสนอขายให้คุณเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีในเรื่องของประกันชั้นหนึ่งนะคะที่ดิฉันกล่าวมานะข้างต้นนะคะจะครอบคลุมไปอีกสามเดือนนะคะในแล้วก็มีการตรวจสุขภาพรถนะคะมาเป็นตลอดระยะเวลาสองปีนะคะคุณลูกค้ามีรอยถลอกเล็กน้อยนะคะคุณลูกค้า
โอเคค่ะเนื่องจากที่คุณบอกว่ามีรอยถลอกเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องไม่ใช่ราคาสองแสนเจ็ดแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าคุณเป็นอย่างที่บอกว่าคุณเหมือนจะเอาง่ายสภาพเหมือนคุณเหมือนรถมือสองคุณมีรอยถลอกมาแสดงว่าเอ่ออาจจะต้องลดราคาอีกนิดนึงไหมเพราะว่าจากสองแสนเจ็ดรู้สึกมันจะมากเกินไปหรือเปล่า
ได้ค่ะ อืม แล้วก็มีในเรื่องของไฟเลี้ยวนะคะเวลาดังมันจะดังค่ะหลังจากที่ดิฉันนะคะได้พาคุณลูกค้าไปลองรถนะคะคุณลูกค้ารู้สึกอย่างไรบ้างคะคุณลูกค้า
ก็รู้สึกว่ารถอยู่ในสภาพดีนะคะทั้งแบบว่าทั้งที่คุณพูดมาอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันตรงกับที่คุณพูดหมดเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็เอ่อคุณลูกค้าเดินทางมาไกลไหมคะคุณลูกค้า
ค่อนข้างไกลค่ะเพราะเพราะว่ารู้ว่าที่เนี่ยค่ะขายรถขายรถมือสองสภาพที่ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะคุณลูกค้าก็จากข้อมูลที่ดิฉันนะคะได้กล่าวไปข้างต้นนะคะก็ขอขออนุญาตทวนสักเล็กน้อยนะคะก็จะมีในเรื่องของระยะไมล์นะคะระยะไมล์ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อประกันนะคะประกันเนี่ยจะอยู่ประกันเนี่ยจะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะครอบคลุมคุณลูกค้าครอบคลุมรถยนต์ของคุณลูกค้าเนี่ยไปเป็นระยะเวลาอีกสามเดือนเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของยางรถยนต์นะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะสี่เส้นนะคะแล้วก็มี เอ่อการตรวจสุขภาพรถนะคะเป็นตลอดระยะเวลาสองปีนะคะคุณลูกค้าราคาที่เราได้เสนอกันไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะเป็นในราคาอยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเอ่อมี ยังไงบ้างคะงบประมาณของลูกค้าค่ะ
อย่างที่ฉันฉันเสนอไปตอนแรกค่ะว่าจะขอประมาณสองแสนห้าได้ไหมคะ
สองแสนห้าเหรอคะคุณลูกค้าอืม สองแสนหกได้ไหมคะคุณลูกค้า
ไม่ลดลงสองแสนห้าไม่ได้เหรอคะ
สองแสน หกหมื่นห้าพันห้าร้อยได้ไหมคะคุณลูกค้า
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะสองแสนห้า
สองแสนห้าเหรอคะเอ่อเดี๋ยวดิฉันขอ คิดดูอีกทีหนึ่งนะคะคุณลูกค้าต้องการเงินสดต้องการคุณลูกค้าต้อง มีงบประมาณสองแสนห้าใช่ไหมคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะประมาณสองแสนห้าไม่ก็สองแสนสี่เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะก็หลังจากที่ พาไปลองรถกันมาแล้วเนาะคุณลูกค้า พอจะมองเห็นถึงตำหนิของรถไหมคะบ้างไหมคะภายนอกของรถค่ะ
ภายนอกของรถก็จะมีแบบว่าช่วงแบบช่วงท้ายไงคะก็จะมีรอยนิดหน่อย ประมาณนี้
อืมค่ะงั้นเราจบกันที่สองแสนห้าหมื่นบาทแล้วกันนะคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณลูกค้า ตำหนิตรงนี้นะคะคุณลูกค้า ราคาที่ตั้งไว้คือสองแสนเจ็ดหมื่นบาทใช่ไหมคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะต่อเท่าไหร่ดีคะคุณลูกค้าเรามาลองคุยกันดีกว่านะคะคุณลูกค้า
ดิฉันต่อ
ว่า ดิฉันก็ ทราบมาว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้ไปดูในเรื่องของตำหนิที่ดิฉันกล่าวมาแล้วนะคะคุณลูกค้า
โอเคจากเออถ้าหลังจากที่คุณกล่าวมาเนี่ยมันจะมีทางด้านของกระโปรงรถมีรอยแล้วก็ไฟท้ายอาจจะมีเสียนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า
โอเคเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าราคาสองแสนเจ็ดเนี่ยอย่างที่คุณเสนอมาว่าอันมันอาจจะมากเกินไป
ได้ค่ะคุณลูกค้า
ใช่ก็เลยอาจจะขอขอประมาณว่าขอเป็นแบบว่าพวกแบบสองแสนสี่ไม่ก็สองแสนห้าเพราะว่าฉันมีงบประมาณนี้อะค่ะ
เอ่องั้นเราจบกันที่สองแสนห้านะคะคุณลูกค้าก่อนที่เราจะเข้าสู่การทำสัญญานะคะเราไปลอง
ได้ค่ะ
ลดกันกันกันสักนิดนึงนะคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะ